โอวาทกถา โอวาท คือคำแนะนำ คำตักเตือน คำสั่งสอน การแนะนำสั่งสอน โอวาทกถา คือการกล่าวแนะนำ ตักเตือน สั่งสอน ใช้ในกรณีที่มีเหตุเกิดขึ้นแล้วตักเตือน สั่งสอนไม่ให้กระทำอีก หรือในกรณีที่แนะนำเรื่องสำคัญเรื่องที่เป็นหลักสำหรับยึดถือเป็นแนวปฏิบัติ เช่นอาจารย์ให้โอวาทศิษย์ พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ โอวาทกถา เป็นวิธีการสอนของพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง ที่ทรงใช้เมื่อทรงประสงค์จะตักเตือน หรือทรงแนะนำให้ปฏิบัติในสิ่งที่สำคัญ เป็นการสอนที่มีไม่บ่อย แต่เป็นหลักและค่อนข้างเป็นทางการ มีลักษณะใกล้เคียงกับอนุสาสนีกถา